สวัสดีครับ นี่คือ vido m สาม mini นะครับ หน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ กล่องเขาผมว่าทำมาสวยมากนะ กล่องมันค่อนข้างบาง ให้เห็นเลยว่าสื่อว่าตัวเครื่องบางที่ดีมากฮะ แล้วก็นี่หลังกล่อง ดูข้างในกล่องกันเลยมีอะไรบ้าง มีอ่านี่เจ้า vido m สาม mini นะครับอยู่ในถุง นี่ตัวเป็นแผ่นกันกระแทกนะครับ แล้วก็มีกล่องข้างในกล่องตัวนี้จะมี อ่า สาย ยู เอส บี นะครับ เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ packing มาอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็อีกนี่ หนึ่งอย่างอุ้ย นี่ครับ หูฟังมาเขียนว่า Vido ด้วยเห็นไหมฮะ Vido โอเค มาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าเครื่อง จะ ค่อนข้างบางมากนะครับ นี่เทียบกับนิ้วผมเห็นไหม ก็ขนาดไซส์น่าจะพอๆกับพวก iPad mini อะครับ แล้วก็หน้าจอนี่ความกว้างอยู่ เจ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับ ปุ่มนะครับ มาดูปุ่มกัน ปุ่มของมันก็จะเหมือนลักษณะ iPad เลยครับ นี่คือปุ่มเปิดเครื่องอยู่ คืออยู่ที่เดียวตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ มีเท่านี้ครับ แล้วก็พอร์ต ตัวนี้จะมีพอร์ตหูฟังให้นะครับ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี นะครับ สองพอร์ตนะครับ เรามาดูส่วนของตำแหน่งกล้องหลังกันก็จะอยู่บริเวณเนี่ยครับ มุมซ้ายเนาะ ถ้าอยู่ด้านนี้ก็อยู่มุมขวานะครับ แล้วก็กล้องหน้าอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นไอ้นี่ช่องหูฟังครับไว้คุยโทรศัพท์ นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์รับแสงนะครับ มาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันใส่ซิมได้ เพราะฉะนั้น จะสังเกตได้ว่าตัวซิมเนี่ยมันจะถูกเก็บไว้อย่างดีเลยครับ ก็คือมันจะมีตัวเนี้ยฮะ ให้เราแงะออกมานะครับ แล้วก็จะเป็นเนี่ยครับช่องใส่ เอส ดี card แล้วก็ช่องใส่ซิม ก็คือรองรับสูงสุดถึง สามสิบสอง กิกอะครับ แล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ vido m สาม นะครับ ตัว Android ก็จะเป็น สี่จุดสอง นะครับ ซี พี ยู เป็น เอ็ม ที เค แปดสามแปดเก้า นะครับ Quad Core หนึ่งจุดสอง กิก ก็คือ สี่ core นะครับ จี พี ยู เป็น Power วี อาร์ เอส จี เอ็กซ์ ห้าสี่สี่ นะครับ แรม หนึ่ง กิก รอม สิบหก กิก เพิ่ม เอส ดี card ได้สูงสุดถึง สามสิบสอง กิกนะครับ ตัวเครื่องด้านหลังเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็จอเป็น ไอ พี เอส ที่ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด พิกเซลนะครับ แล้วก็รองรับเครือข่าย สามจี นะครับ แปดร้อยห้าสิบ สองพันหนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็น สองจี ก็เป็น แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็มี จี พี เอส Bluetooth เป็น สี่จุดศูนย์ นะครับ รองรับไฟล์วิดีโอต่างๆ เหมือนพวก Android ทั่วไปอะครับ แล้วก็แบตเตอรี่มา สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ multi-touch ห้าจุดนะครับ โอเค เราดูในรายละเอียดของเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูในส่วนต่อไปแล้วกันนะครับ ในส่วนหน้าตา interface หน้าจอ เปิดมาก็จะเป็นเนี่ยครับ Android สี่จุดสอง แล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้ผมได้ลอง อะไรต่างๆมากมายแล้ว เดี๋ยวผมมาลองเปิดไอ้นี่ให้ดูก่อนดีกว่า เอาผมลืมพูดลืมลืมพูดไปอย่างหนึ่งนะครับ ต้องขออภัย ก็คือตัวเนี้ยลำโพงจะอยู่ด้านข้างล่างเป็นสเตอริโอนะครับ อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองเปิดไฟล์หนังให้ดูแล้วกันนะครับ สักหนึ่งไฟล์ โอเค เนี่ยครับ สังเกตได้ว่าจอเป็น ไอ พี เอส แท้นะครับ เห็นไหมเห็นมุมมองไหมฮะ จะมองได้ค่อนข้างกว้าง หลายมุมมองมาก นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเสียงจะอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวผมขออนุญาตหัน เห็นไหมฮะ จะออกคู่เป็นลำโพงคู่อะครับ เป็นสเตอริโอนะครับ เดี๋ยวผมลอง test โปรแกรมให้ดูแล้วกันนะครับ test กับ AnTuTu ก่อนนะครับ อ่ะ รอโหลดแป๊บหนึ่ง โอเค test เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่านี่ คะแนนจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน นะครับ ก็จะลองจากพวกโทรศัพท์ ต่างๆนี่ แต่ว่าผมว่าคะแนนขนาดนี้ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวลองมา test ตัวอื่นดูแล้วกันนะครับ อย่างตัว Qualant ละกันที่ผม set test ตัวต่อไปนะครับ Qualant Benchmark นะครับ ลองดูกัน โอเค test เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าตัวคะแนนของเราอยู่ที่หนึ่ง แต่นี่มันเป็นพวกของเก่านะครับ ก็จะสูงกว่า เอช ที ซี One X พวก Moto พวก แอล จี จี ทู อะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคอยู่นะครับ มาดูต่อไปแล้วกันนะครับ ตัว ที จี Benchmark นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูกัน โอเค ที จี Benchmark test เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าคะแนน ก็ เอาคะแนนพวกนี้ก็ test ให้ดูเฉยๆ มาดูตัวโปรแกรมจริงๆกันเลยดีกว่านะครับ มาดูเกมกันดีกว่า ว่าเป็นไงบ้าง เกม ทู ดี ผมไม่ลองแล้วกันนะครับ ผมจะลองเป็นเกม ทรี ดี ไปเลยอย่างเกมที่กินสเปคเครื่องอยู่พอสมควรนะครับ อย่างเช่น D-Day นะครับ ลองเข้าดูกัน จะสังเกตเห็นได้ว่าเล่นเกมก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้กระตุกอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้กระตุกเลยนะ ผมว่าโอเคนะ ก็ยิง ยิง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  โอเค นะฮะ ดังนั้นก็จะอยู่ในระดับที่โอเคมากแล้วเรื่องเสียงนี่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยดังได้ใจดีมากเลยสำหรับตัวนี้นะฮะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเรื่องเกมก็ผมถือว่าผ่านนะตัวนี้ นะครับมาดูเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับลองดูกล้องนะครับความละเอียดของกล้องนะครับนี่กล้องหลังนะครับ ลองดูนะครับกล้องหลังนะครับความละเอียดอยู่ที่ แปดล้านพิกเซลนะครับ นี่ครับเขียนไว้แปดล้านพิกเซลแต่จริงๆตัวโฟตัวเลนส์ข้างในน่าจะเป็นห้าล้านแล้วเขาทำซอฟต์แวร์ให้เห็นเป็นแปดล้านนะครับ มาดูกล้องหน้ากันบ้างนะครับ เป็นยังไงวะอะไรนี่ กล้องหน้านะครับ มาดูความละเอียดกันนะครับ ความละเอียดก็อยู่ที่สองล้านพิกเซลนะครับตัวนี้ก็โอเคอยู่ มาดูในส่วนต่อไปเลยแล้วกันนะครับคือตัวนี้นอกจากการเล่นอะไรต่างๆมากมายแล้วก็คือรองรับไฟล์ทุกอย่างทั้ง จี พี เอส ทั้งเปิดหนังเล่นเว็บอ่ะลองดูเว็บนิดนึงแล้วกันนะครับจะได้รู้ ว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะนี่เข้าเว็บของเราเลย GadgetDoor นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าก็ลื่นอยู่นะ ไม่ได้กระตุกอะไรเลยนะครับ เห็นไหม การเล่นเว็บก็ถือว่าลื่นไหลนะครับนอกจากฟังก์ชันที่บอกมาแล้วนะครับ จะมีนี่อีกอย่างหนึ่งที่เขาใส่ลงมาในตัวนี้เลยนั่นก็คือ AirPlay ดี เอ็ม อาร์ เอาไว้ทำอะไรก็คือเหมือนเอาตัวนี้เป็นไว้เอาไว้ไว้โทษนะครับเอาตัวนี้ไว้เป็นเซิร์ฟเวอร์ครับแล้วก็เอาพวกอย่างเช่นเรามีโทรศัพท์ ผมลองดูนะอันนี้ผมมี iPhone อยู่ เราก็จัดการต่อ วงแลนเดียวกันให้มันนะครับหลังจากนั้นปุ๊บ เราก็สามารถแชร์ภาพจากเครื่องนี้ไปยัง อีกเครื่องตัว vido m3 ได้เลยครับ นะครับผมลองแชร์ภาพดูแล้วกัน เนี่ยครับเห็นไหมมันก็จะสูถูกมาแสดงผลบนนี้ ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตเราอะครับแชร์ได้ทั้งภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ อินเทอร์เน็ตเราเร็วแค่ไหนก็แชร์ได้เท่านั้น โอเค เห็นไหม ขึ้นอยู่ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมว่าอ่าก็คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับตัว vido m3 mini ถ้าใครมองหาแท็บเล็ตที่ทำงานได้หลากหลาย แล้วก็สามารถเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ข้อดีของมันอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมลืมบอกไปก็คือมันใส่เคส iPad mini ได้พอดีเลย เพราะฉะนั้นเราเราไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องหาเคสนะครับ เราสามารถเอาเคส iPad mini มาใส่ได้ทันทีครับ ก็จบไปแล้วกับการรีวิวตัว vido m3 mini ครับ ถ้ายังไงถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวติดต่อ เราจะมีเว็บไซต์ขึ้นให้อยู่ด้านล่างแล้วกันนะครับ ก็สามารถติดต่อมาสั่งซื้อสินค้าของเราได้นะครับ ก็ขอขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วก็อุดหนุนอุดหนุน GadgetDoor มาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวผมถ่ายทำคลิปให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ